ไม่ได้มีอะไรมาก เด็ดขาดอาถรรพ์แก้วกล้าเลยเด็ดขาดกับใจตัวเองเลย เด็ดขาดกับใจตัวเองเลยลูกไม่ต้องไปเด็ดขาดกับอะไรใจตัวเราเอง ใจตัวเราเอง แล้วนี่มาฟังทุกวันป่ะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดป่ะ หรือหรือเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดครับ
อ๋อเปลี่ยนชุดเหรอ
ก็อาจจะมีซ้ำบ้างครับ
อ๋อใครจะมาซ้ำก็ได้นะ ใครจะมาซ้ำวัคซีนก็ได้เชื้อจะได้หายไป ความพ้นทุกข์เนี่ยอย่างนี้เลยลูกตรงต่อความเป็นจริงอย่างนี้ไปเลย คลายกับมันวางกับมัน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  ไม่เข้าไปยุ่งกับมันกายก็ไม่เข้าไปยุ่งกับกายจิตก็ไม่เข้าไปยุ่งกับจิต ความรู้สึกต่างๆอารมณ์ความนึกคิดต่างๆก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับมันหรอกแล้วมันจะดับของมันเองไปหมดดับของมันเองไปหมดดับของมันเองไปหมด กิเลสนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ติดต่อกันข้ามภพข้ามชาติ มันไม่ใช่ว่าแบกสะสมกันมาข้ามภพข้ามชาติมันไม่ใช่ของสะสมลูก เนี่ยอย่างเป็นวัตวัตถุธาตุอย่างเงี้ยวัตถุธาตุอย่างเงี้ยสิ่งจับต้องมองเห็นได้เนี่ยรูปธาตุเนี่ย สิ่งจับต้องมองเห็นได้มวลธาตุวัตถุอะตอมโมเลกุลต่างๆธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ย มันเป็นของสะสมได้ แต่นามธาตุเนี่ยกิเลสตัณหาความอยากความนึกความคิดความหลงเรานี่มันไม่ใช่ของสะสม มันเป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็สลายไปเกิดขึ้นมาแล้วสลายไป แต่มันเหมือนกับอยู่เรานานอยู่กับเรามากอยู่กับเราเยอะเพราะเราไปคอยรื้อฟื้นกับมันตลอดแล้วทุกครั้งที่เราไปรื้อฟื้นไปทบทวนกับมันเนี่ยไปดำเนินไปเจริญกับมันมันก็ต่อก่อตัวขึ้นมาใหม่ แต่มันไม่ใช่ของสะสมลูกมันสลายตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา มีใครบ้าง เมื่อวันที่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสองฉันเก็บความโกรธของฉันเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาไว้ที่โกดังในส่วนนี้ นี่นะ วันที่ห้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดฉันเก็บความรักในตัวของคนคนหนึ่งเอาไว้ในโกดังส่วนนี้ มีไหมไม่มีหรอกมันสลายไปหมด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  มันไม่ใช่เป็นของสะสมแต่ที่มันมีอยู่เพราะลูกก่อตัวมันขึ้นมาใหม่ ก่อมันขึ้นมาใหม่อันเนื่องมาจากความเข้าไปสนใจเข้าไปใส่ใจกับสิ่งนั้นจนเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกขึ้นมาทีหลัง กลายเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกขึ้นมาทีหลังแต่พอลูกหยุดนึกหยุดคิดมันก็หายไปเลยเหมือนกัน แล้วพอไปนึกไปคิดมันก็ขึ้นมาใหม่อีก หยุดนึกหยุดคิดกับมันหยุดปรุงแต่งก็หายไปอีกมันไม่ใช่ของสะสมลูกเพราะฉะนั้นลูกไม่ต้องไปทุกข์กับมันว่าโอ้ยเราแบกมาข้ามภพข้ามชาติเราสะสมกันมานานหลายภพหลายชาติมีกันมาหลายภพหลายชาติแล้วคงจะออกยากไม่ใช่หรอก ของใหม่ทั้งนั้นน่ะ ของสร้างขึ้นใหม่ทั้งนั้นน่ะ สร้างขึ้นใหม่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 สร้างขึ้นต่อก่อขึ้นใหม่ทั้งนั้น เข้าใจตามนี้ไปเลยลูก หลุดอย่างเดียว ไหนใครพร้อมที่จะพ้นทุกข์ ยกมือให้ดูหน่อย ใครพร้อมจะพ้นทุกข์
พร้อมแต่ว่า กำลังเดินทางอยู่
เหรอ
เนี่ยมันยังยากอยู่ค่ะ
จะเดินไปไหนล่ะลูก
พยายามหลุดแล้วมันยังเกาะอยู่ค่ะ
เออก็เลิกพยายามลูกหยุดหยุดเดินหยุดเดินหยุดหยุดเดินลูกมันจะพ้นทุกข์ทันที ข้างใน พอหยุดเดินก็พ้นทุกข์เลยหยุดเดินก็พ้นทุกข์เลยถ้าลูกไปหาวิธีการกับมันอยู่ไปเดินกับมันอยู่มันก็ไม่จบอ่ะมันเป็นกรรมอยู่ตลอด เป็นกรรมตลอดหมายถึงยุติกับมันอย่างเดียว ยุติกับมันอย่างเดียว ยุติธรรม ยุติธรรมกับมันอย่างเดียวมันจะเป็นกลางทันทีเลย มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางก็คือความเป็นกลาง มันจะเป็นกลางได้ก็หมายถึงยุติธรรม พอยุติธรรมมัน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 ไม่ลำเอียง มันไม่ลำเอียงยุติธรรมมันไม่ลำเอียงมันก็เป็นกลางหมดเป็นมัชฌิมาเป็นทางสายกลางหมด ยุติธรรมยุติยังไง พุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าสรรพสิ่งทั้งหมดทั้งมวลล้วนคือธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทั้งรูปทั้งนามที่ปรากฏเห็นอยู่ตลอดทั้งโลกธาตุทั้งสังสารวัฏเนี่ยคือธรรมทั้งหมด และธรรมทั้งหมดทั้งมวลก็ล้วนอนัตตาธรรมหมด ว่าอนัตตาธรรมก็คือมันไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่อะไร ธรรมทั้งหมดทั้งมวลก็ล้วนอนัตตาธรรมมันก็ไม่ใช่อะไรทั้งหมด ยุติธรรมที่เขาบอกยุติธรรม ยุติซะตัวที่เราเราจะเข้าไปยุ่งกับธรรมทั้งหลายทั้งมวล ยุติซะเขาก็บอกไว้ชัดเจนอยู่แล้ว ลูกก็หยุดดำเนินในข้างในที่มันยังดิ้นรนอะไรอยู่คาดหวังอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง ยังหวังจะยึดครองโลกส่วนไหนส่วนหนึ่ง ส่วนนั้นส่วนนี้ของโลกฉันจะยึดครองในส่วนนั้นส่วนนี้ฉันจะครอบครองในส่วนนั้นส่วนนี้ฉันจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในส่วนนั้นส่วนนี้ลูกหยุดซะพอซะ ไม่ต้องไปอยากได้อะไรแล้วบนโลกใบนี้ลูก ลูกกอบโกยเก็บเกี่ยวสากลโลกธาตุขึ้นมาครอบครองแค่ไหนมันก็คืนสู่ความเป็นสากลโลกธาตุหมด ลูกเอาธาตุดินขึ้นมาใช้มันก็ย่อยสลายคืนสู่ธาตุดินเอาธาตุน้ำมาใช้มันก็ย่อยย่อยสลายลงไปสู่ธาตุน้ำหมด เอาธาตุลมธาตุไฟมาใช้แบบไหนมันก็ย่อยสลายคืนสู่ความเป็นธาตุลมธาตุไฟหมด เอาสากลโลกธาตุเนี่ยเอาธาตุธาตุที่ไม่มีเจ้าของบนโลกใบนี้ขึ้นมาครอบครองแค่ไหนมันก็คืนสู่สภาพเดิมมันหมด ไม่สำเร็จแล้วลูก ปล่อยไปเลยไม่ต้องไปอยากได้อยากมีอยากเป็นกับมัน พอแล้ว ยุติแล้วปลงแล้ววางแล้ว ตรงๆอย่างนี้ไปเลยหลบเด็ดขาดอย่างนี้ไปเลยเด็ดขาดกับใจตัวเองนี้ไปเลย นี้ถ้าอนุสัยภายในมันยังคุกรุ่นอยู่ อนุสัยคือความคุ้นเคยถูกนะความคุ้นเคยในการรู้ความคุ้นเคยในการเห็น ความคุ้นเคยในการดิ้นรนเพ้อฝันทะยานอยากต่างๆมันยังมีอยู่หลวงพ่อใหญ่โพสีสุริยะเขมรโตประธานสงฆ์ที่วัดร่มโพธิธรรม ที่อาตมา เป็นพระลูกวัดอยู่ที่นั่น ท่านก็ได้ให้รหัสนัย มาคือคำว่าไม่ต้อง มันจะตัดระบบการดำเนินการเจริญภายในทันทีเลย มันจะไปเพ่งรู้เพ่งดูเพ่งเห็นเข้าไปเป็นเข้าไปมีกับอะไรก็ไม่ต้อง มันจะไปพอใจในสิ่งไหนหรือจะเกิดความไม่พอใจในสิ่งใดลูกก็ไม่ต้อง สรุปแค่นี้เบาๆภายในของเราไม่ต้อง มันจะไปนึกรักนึกหลงนึกอยากแบบไหนไงก็ไม่ต้อง มันจะไปคิดแบบไหนก็ไม่ต้อง มันจะไปนึกแบบไหนก็ไม่ต้อง อ่ามันจะไปหลงสร้างอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนผุดขึ้นมาก็ไม่ต้อง อารมณ์แบบไหนผุดขึ้นมาความรู้สึกใดปรากฏขึ้นมามันจะไหลตามคล้อยตามมันก็ไม่ต้อง มันจะไปอดครวญอยู่กับสิ่งไหนก็ไม่ต้อง มันจะไปโวยวายวอกแวกวอแวเต้นแรงเต้นกาตื่นตูมกับสิ่งใดก็ตามไม่ต้องอย่างเดียวเลยหรอก จบโดยไม่ต้องเลย ออกโดยไม่ต้องเลยทิ้งโดยไม่ต้องวางโดยไม่ต้องปลงโดยไม่ต้อง คำเดียว ออกได้หมดลูก เป็นลักษณะเป็นกุญแจในการไขออกจากทุกข์จากการเข้าไปติดไปยึดไปผูกไปเกาะกับสรรพสิ่งต่างๆมันจะออกหมดเลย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 ไม่ต้องอย่างเดียว กับใจตัวเองลูกกับใจตัวเอง ใจดีก็ตามใจร้ายก็ตาม ดีใจเศร้าใจเสียใจสุขใจทุกข์ใจอึดอัดใจคับแคบใจโปร่งไหลโปร่งใจโล่งใจหนักใจเบาใจ ลูกก็ไม่ต้องอย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปเป็นทาสของอารมณ์ไม่ต้องไปไปเป็นทาสของความรู้สึกอยู่ ไม่ต้องอย่างเดียวไม่ต้องอย่างเดียวไม่ต้องอย่างเดียว จบโดยไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปอะไรมากมายพิธีรีตองไม่ต้องไปลีลากับมัน ไม่ต้องไปโวหารกับมันมากมายสังสารวัฏนี่ ง่ายๆเด็ดขาดอาถรรพ์ฉับพลันไปเลยลูกทั้งสิ่งพอใจสิ่งไม่พอใจไม่ต้อง ไม่ต้องไปแบบไหนไม่ต้องไปอย่างไรกับมัน ง่ายๆอิสระธาตุไปเลยลูก อิสระธาตุไปเลย เข้าใจไหม อ่าเปิดโอกาสให้ถามแป๊บนึงอ่าใครจะถามอะไร ยกมือสายไฟเลยไม่ต้องกลัวลูกกันเองเพื่อนกัน เอาไง
ถามต่อจากเมื่อเช้าอะค่ะที่เรื่องความกดดันในหน้าที่การงาน
อ่าฮะ อืม
ว่าสำหรับอาชีพขายต้อง ห่วงเรื่องยอดถ้าเกิดทำยอดไม่ได้ก็หัวก็จะตกง่าย
อืม อ่า
แล้วก็แข่งขันกับพวกคู่แข่ง
อืม
แล้วก็ในการแข่งขันก็อาจจะต้องมีการ หาสิ่งของมาให้ลูกค้าหรือว่าอาจจะให้เป็นเงินเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
ไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าจะไม่อะไร อาจจะ
อ่าก็อย่างที่ตอบไปในตอนแรกเนี่ยพอลูกไม่อะไรกับอะไรแล้วเนี่ยความวิตกกังวลใจมันจะไม่มี จากตอนแรกที่พอเราจะเข้าไปขายเนี่ยเขาจะซื้อของเราไหม จะขายได้ไหมจะทำยอดได้ไหมความวิตกกังวลใจตลอดพอเราความวิตกกังวลใจไปไปหาลูกค้าด้วยลูกค้าก็เกิดกระแสวิตกกังวลใจตาม เข้าใจไหมมันไปกระตุ้นกันอย่างที่ยกตัวอย่างมาเวลาเรานั่งใกล้คนที่กำลังโกรธเคืองอยู่ กดเดือนพอเราไปนั่งใกล้รู้สึกมันร้อนๆอึดอัดอึดอัดอยากจะลุกหนีพอไปนั่งใกล้ๆกับคนอารมณ์ดีเบิกบานรู้สึกเออเบิกบานตามอารมณ์ดีตาม ทีนี้พอเราจะเข้าไปหาลูกค้ามันเกิดความวิตกกังวลใจเกิดความระแวงสะดุ้งตื่นหวาดกลัวลูกค้าก็ระแวงเหมือนกัน กังวลใจเหมือนกันจะซื้อดีไม่ดีของดีหรือเปล่ามาย้อมแมวขายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไว้ใจให้ดูหน้าดูตาดูโงเ่เฮงก่อนที่ราศีวันเดือนปีเกิดอะไรไม่ไว้ใจเลยคนคนนี้มันเกิดความระแวงตามเกิดความวิตกตามเกิดความกังวลใจตามเกิดความกลัวตาม แต่ถ้าลูกคลี่คลายผ่อนคลายอย่างที่บอกเข้าไปไม่ใช่เข้าไปจะขายได้ไม่ได้จะจะซื้อไม่ซื้อจะทำยอดไม่ทำยอดถ้าเข้าบ้านนี้แล้วเขาปฏิเสธเราก็แป๊กไปบ้านต่อไปก็ปฏิเสธเราแป๊กอีกหมดกำลังใจ ลูกก่อนเข้าไปก่อนกดกริ่งหน้าบ้านหรือก่อนโทรหาลูกค้าลูกสรุปไปเลยซื้อของฉันก็ช่างไม่ซื้อก็ช่างคนบนโลกนี้มีตั้งหลายล้านคน เธอไม่ซื้อฉันขายให้คนอื่นก็ได้ ฉันเข้าไปนี่โอเคอย่างน้อยๆฉันก็รู้จักเธอคนหนึ่ง เข้าไปแบบนี้เลยไม่ได้เข้าเข้าไปแบบมุ่งหน้ามุ่งตาขายเต็มที่เลย ฉันมาเพื่อขายอะไรแบบนี้ อืม <laughs> ไม่ใช่แบบเข้าไปแบบโปร่งๆโล่งๆเข้าไปแบบคลี่คลายผ่อนคลาย นะลูกนะพอเขาได้เห็นเราเสร็จแล้วก็จะคลี่คลายตาม ความระแวงความหวาดกลัวในสินค้ามันจะไม่มีความระแวงความหวาดกลัวในตัวเราก็จะไม่มี แล้วเดี๋ยวเขาจะสนใจของเขาเองแล้วต่อไปยอดการการขยายตลาดต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอย่างที่บอกเมื่อกี้ ข้างบน เดี๋ยวลูกค้าก็จะทำตลาดให้เราเอง พอเวลานึกถึงเราเสร็จปุ๊บเขารู้สึกผ่อนคลาย เขานึกถึงเราเสร็จปุ๊บเขารู้สึกเบิกบาน จากนึกถึงบางคนผมไม่อยากนึกถึงมันเลยอย่าพูดถึงว่าเห็นหน้าแค่นึกถึงมันฉันก็กดดันแล้วเนี่ย <coughs> เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงเนี้ย มันมาจากความไม่อะไรกับอะไรไงลูก สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมาจากความไม่อะไรกับอะไร คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายพอไม่ต้องไปอะไรกับมันมากมายภายในจะคลี่คลายพอคลี่คลายความโปร่งโล่งใสเบิกบานของผ่องแผ้วมันก็เกิดขึ้นทันที ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกดีด้วยใครได้เห็นก็รู้สึกดีด้วยอัธยาศัยไมตรีดีไปหมดลูกการแก้ไขปัญหาแต่ละแต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละ step step มันก็ฉับพลันอัตโนมัติของมันหมด ฉับพลันอัตโนมัติของมันหมดทีนี้มาถึงตอนนี้ว่า คู่แข่งใช่ไหมนี่ทำยังไงถึงจะสามารถ สู้กับคู่แข่งได้ที่ทำสินค้าทำรายการเดียวกันกับเรา ใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะหาวิธีการจะหากลเม็ดเคล็ดลับจุดด้อยจุดเด่นซึ่งกันและกันอย่างไร หาวิธีการหาเงื่อนไขโดยลักษณะของว่าสินกำไร เฮ้ยบริษัทนี้ให้มากกว่าเฮ้ยบริษัทนี้ของแถมดีอะไรประมาณเนี้ยเอ่อมีโปรโมชั่นเข้ามาแต่เขาลืมไปตัวหนึ่งที่ว่าโปรโมชั่นโปรโมชั่นแล้วก็มิตรภาพ มิตรภาพเหมือนกับเราเดินไปตลาดเนี่ยเดินเข้าไปในตลาดเสร็จปุ๊บแม่ค้าคนไหนทักเราดีเป็นอัธยาศัยไมตรีกับเราเราก็จะเข้าแต่ร้านนั้น พอเดินไปกับร้านนั้นเดินไปกับร้านนั้นเดินไปกับร้านของเดิมๆบางทีสินค้าด้อยกว่าอีกร้านนึงก็ยังมี แต่ไม่รู้มาหาแม่ค้าคนนี้ฉันรู้สึกดีใจ ฉันรู้สึกผ่อนคลายฉันซื้อของแกกันแล้วกันฉันอุดหนุนแกก็แล้วกันไอ้สังเกตดูง่ายๆ มันไม่ได้อยู่ที่อะไรทั้งหมดหรอกแต่มันอยู่ที่ภายในของเราอย่างเดียว คือคนเราเนี่ยเวลาที่จะทำงานทำการหรือว่า ดำเนินชีวิตวางแผนนโยบายขั้นตอนต่างๆเนี่ยมักจะไปปรับที่ระบบ มักจะไปปรับที่ระบบนโยบายขั้นตอนกลไกอะไรต่างๆยาวยืดเลย แต่ไม่ได้ปรับสิ่งที่มันระบาดอยู่ภายใน จะไปปรับแต่ระบบภายนอกภายในยังระบาดอยู่ มันเป็นสิ่งบั่นทอนลูกอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งมาเป็นวิบากกรรมเจตนากรรมในจิตอยู่ตลอดเวลา มันเป็นสิ่งบั่นทอนเหมือนเหมือนเชื้อโรคอะ เหมือนเชื้อโรค คือถ้าเราสลายตรงนั้นได้ภายนอกมันจะโอเคหมดระบบมันจะเป็นระบบของมันหมด อัตโนมัติมันจะเป็นอัตโนมัติของมันหมดมันจะเป็นระเบียบเป็นระบบหมด ปรับที่ภายในอย่างเดียวลูก ไม่เกี่ยวกับภายนอก พอภายในเราปรับนะสินค้าของเราจะทำไงมันมีคุณภาพขึ้นมาเป็นที่ดึงดึงดูดใจขึ้นมาแล้วมันออกมาหมด มันตามมาทีหลังหมด ไม่ต้องห่วง ถ้าภายในไม่ปรับนะการหาวิธีการแนวทางแก้ไข มันก็ยังต้อง ขยำกระดาษลงในถังขยะเพราะแผนงานมันไม่ได้ผล ง่ายนิดเดียวลูก พิสูจน์ดูได้ลองดูได้ปรับที่ภายในก่อน แล้วภายนอกมันจะโอเคตามดีตาม
แล้วเรื่องที่เอ่อเราสมมติว่าเรามีบริการให้กับลูกค้า ให้ใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้
คือ